สวัสดีนะทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่าน แม่น้องเป็นนาย FC น้องเป็นนายทั้งหลาย วันนี้เห็นเขาแล้วแบบ น่ารัก ไปนอนหลับอยู่หน้าประตู พี่พรเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะ หลับรอ ก็ต้องเอาที่นอนไปไว้หน้าประตูเขาก็ไม่นอนเขานอนตรงพื้นรออยู่ รักที่สุดเลย ไอ้ตูด ทำไมหนูไม่เกิดมาเป็นลูกพ่อจริงอะลูก ทำไมหนูไม่เกิดมาเป็นลูกพ่อจริงอะลูก ตั้งแต่อดีตชาติไหนเนี่ยที่เป็นพ่อลูกกันนะลูก หนูจำได้ไหม หนูจำได้ไหมลูกหนูจำได้ไหม จำได้ไหมครับ โอ้ ลูกพ่อ รักที่สุดเลย ตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวใครดูไลฟ์สดอยู่นะครับช่วยตรงนี้ให้ผมหน่อยเนี่ยหน้า ช่วยแคปหน้าให้เขาหน่อยเนี่ย เพราะว่าวันนี้ตุ๊กตามานะตุ๊กตาเข้ามาเนี่ยเขายังมีตรงเนี้ย ดอกดำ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 หน่อยเนี่ย เพราะนั้นตรงเนี้ยเขาจะสีขาวเนี่ย ตรงนี้ก็จะสีขาวเห็นไหมครับเนี่ยจะสีขาว นะตรงนี้จะสีขาวหมดเลย มีตรงนี้นิดเดียวที่ลายๆเอาดำๆหน่อย ตัวเขาออกไม่ดำนะครับออกดำกับลายๆขาวๆนิดนึง เนี่ยดูว่าตรงนี้จะขาวหมดเลยเห็นไหม เนี่ยแล้วตรงนี้จะยาวๆ ตอนนี้ขนมาตรงนี้โอเคพอได้แล้วยาวๆนะครับ เผื่อใครแคปหน้าด้านข้างด้านหน้าเมื่อกี้ให้หน่อย จะได้เอาไปให้ทาง โรงงานก็ดูเป็นแบบนิดนึงนะครับเนี่ย ตรงนี้เขาจะขาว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 หมดเลย ไม่ค่อยดำนะ จริงเอาขาวมาแล้วเอาดำมาแซมยังได้เลยใช่ไหมลูก เนี่ยขาวหมดเลย น่าหอม น่าหอมมากเลยตัวนี้ มันเชี่ยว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  วันนี้ไม่งอนวันนี้ไม่งอนวันนี้ไม่งอนวันนี้มาเล่นกับพ่อ กอดฟัดเหวี่ยงกันสักพักละ เห็นเขาสงบแล้วโอเคก็เลยไลฟ์สด เผื่อแม่แม่ <coughs> จะคิดถึงเขา ตรงนี้หน้าอกเขาเห็นไหมเนี่ย หน้าอกเขาก็จะขาวๆในตรงนี้ เท้าเขาก็ขนขาวๆเนี่ยขาวหมดเลยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ดำๆหน่อย หูเขาก็ขาวเห็นไหมหูเนี่ยปลายหูก็สีขาว ดำก็ช่วงตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวที่29คุณหมอนัดอีกแล้ว29คนเก่ง ต้องไปทำกายภาพอีกแล้ว ไม่งอนครับ ถ้าเขาอยู่ใกล้ใครนะถ้าเขารักเขาเราจะรู้เลยว่าเขารักเขาจะแบบ ขี้อ้อนประจบประแจง จะเชื่อฟัง เขาจะเป็นคนที่น่าเป็นน่ารักมาก ดุเขาเขาก็เชื่อนะดุถ้าเขาดื้อๆดุเขาก็จะหยุด ไม่เป็นไรลูก พ่อไม่ได้ไปไหน หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหนล่ะ พระพรก็ไปอาบน้ำแล้วลูกย้ายที่ ย้ายที่อ่ะ จะไปไหนครับไม่ไปไม่ไปอะลูก ก็ รูปหล่อ หน้าเหมือนหมีเนี่ยหน้าเหมือนหมีเนี่ยหน้าเหมือนหมี หน้าเหมือนหมี อ่ะ โอเค หมีนะหมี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  อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลูกอะไร พ่อเกาให้ วันนี้ฝนไม่ตกครับทำท่าจะตกก็ไม่ตก เปลี่ยนนายนะเหมือนพ่ออะไรมีคนบอกเจ๊งมาลูก ไม่ซึมนะก็ดูเมื่อกี้เขาล่าเริงมากเขากระโดดโลดเต้นมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเขา ถ้าอยู่มีคนอยู่หลายคนนะเขาจะโอเค พอดีคนน้อยเขาเลยไม่รู้จะไปไหน ถ้ามีคนอยู่หลายคนเขาก็ไม่นิ่งหรอกไปดูหาคนนั้นหาคนนี้ให้เขาเกาให้ เกาได้ทุกคนคนนี้ถ้ารู้นิสัยเขาก็ชอบเกา วิ่งไปหาคนไหนก็ เดี๋ยวเอามือเอาจมูกไปแตะแตะให้เขาเกาละรู้เลยว่าต้องเกาให้เขา ใครอยู่ก็ ให้เขาเกาให้ ใช่ไหมลูก เห็นบอกวันนี้ป้ารัตมาหา ป้ารัตมาเกาให้แบบไม่รู้ เปลี่ยนนายครับ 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 คนดีของพ่อ เหงา เหงา ได้เวลานอนแล้วลูกเพิ่ง2 ทุ่มกว่าเอง เพิ่ง2 ทุ่มกว่าเองลูก เดี๋ยวค่อยนอนนะลูกนะ เป็นไรลูกมีหมัดเหรอ หนูกัดเนี่ย หรือว่าคัน อ๋อโอเคโอเค แหม เอาปากมาจับมือแล้วมาเกาตรงนี้เลยนะ ร้ายจริงๆโอเคครับพี่ครับ คันตรงนี้เหรอลูก เป็นน้องกงฟูดป่ะลูกเนี่ย โอเคหายแล้ว มันเขี้ยว <laughs> พอละ ถ้าไม่กัดตามไม่กัดไม่เกาต่อแสดงว่าพอแล้ว ตูด นั่นไง นั่นไงนั่นอายายุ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  อายายุ อ้าวเหงาเหงา เหงาเหงา เนี่ยกัดนี่ลูกนี่ ของหนูนี่ เบื่อแล้วใช่ไหมไม่เล่นแล้วใช่ไหมลูก มีใครเช็ดเท้าหนูยังเนี่ย มีใครเช็ดเท้าหนูยัง จัดละเล่นละ จูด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  โอ้โห ให้เขาเล่นเขาจะได้แบบมีความสุข เดี๋ยวนะผมอ่านไม่ค่อยทันนะ น้องมีความสุขใช่ครับ ฟันสวยใช่น้องฟันสวย ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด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  นี่นะวิววิววิว นี่นะ งง นะอัพในอีนะงางาแงวนี่นะแงวแงวแงวนี่นะ เฮ้ย แหมเตรียมจังหวะ เตรียมจังหวะเตรียมจังหวะ ไอ้สะไอ้สะสะสะ มันเขาแหละ มันเขาแหละมันเขาแหละ นี่นิ้วมือพ่อไม่ใช่ตุ๊กตา แย่งกันเหรอ เอ๊ะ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  แรงเยอะนะ เป็นนาย จุดหมอจุดนี้ จุดนี้จุดนี้จุดนี้ จุด ใครอยู่ใกล้เขา ก็จะหลงรักเขา อายจริงอายจริง โอ้ย หมายตั้ง อะไรลูกเล่นไปเลยตามสบายลูกไม่ต้องมีขาพ่อลูก อะไรลูก ห้ามกัดเบาะนะ ห้ามกัดเบาะ อะไรอะไร โอ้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  โอ้ เอา มา อ่ะขึ้นมานี้เร็ว อะไรลูกอะไรลูก โอ้ยโอ้ย อะไรหนูจะกัดมือพ่อทำไมอ่ะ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  ส รอยังไม่เสร็จครับ รอยังไม่เสร็จ ใช่ไหมลูก เคยเห็นน้ำตาเขาครั้งหนึ่งนะ เนี่ยน้ำตาไหลนะรู้ไหมที่ไหน อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เคยเห็นแล้วเขาว่าเนี่ยเปียกตรงนี้แบบเปียกเลยไหลเลยอะ โอ้ ที่โรงพยาบาล รู้สึกจะเป็นโรงพยาบาลที่ อุบลหรือสุรินทร์เนี่ยผมจำไม่ได้ อ๋อเขาเตือนมาว่ามีคำพูดอะไรที่เกลียดชัง อะไรลูก มันมีคำพูดอะไรที่เกลียดชังอะไรไหมลูก ทำให้เกลียดชังอะไรไหม มีคำพูดไหนบ้าง ไม่มีเลยนะลูกเนาะมีแต่คำเรารักกันนะลูกเนาะ ใช่ไหมลูก ไม่มีคำพูดไหนเลยเนาะ ตูดตูด วันที่ไปที่โรงพยาบาลสัตว์ที่ผมไม่แน่ใจระหว่าง สุรินทร์หรืออุบลนะ ที่เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณวันหรือ2 วันนี่นะ เขาอยู่ในกรงไง โอ้ยรู้เห็นนะรู้เลยนะเขาแบบ น่าจะคิดถึงพวกเราอ่ะ เพราะว่าทุกวันเขาเจอเขาวิ่งกับพวกเรา คอเคลียร์อยู่เรา คืนหนึ่ง วันสองวันเขาไม่เจอเราเลยเขานอนอยู่นั้น คนเดียวอ่ะ พอก็เห็นพวกเรานะโอ้ย เขาเหมือนจะดีใจมากแต่ด้วยตอนนี้เขาอาจจะ ไม่ค่อยแข็งแรงไงก็เลยไม่นั้นเท่าไหร่แต่จะพยายามลุกไง ลุกขึ้นพยายามที่จะแบบ รู้ว่าเขาไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณคนที่ ไปดูแลเขาก่อนหน้านี้นะเห็นคลิปแล้วว่าเขาเอายาไปให้ทานเอายาไปทาเนี่ยน้องเป็นขี้เลื้อนหมดเลยเนี่ย ตามตัวเนี่ยเป็นขี้เลื้อนเป็นอะไรเนี่ย เขาก็รักษาจนหาย แล้วก็มีคนใจบุญก็ซื้อ ไก่ซื้อหมูให้น้องทาน ที่ ตรงนั้น น้องก็ได้ทานลูก เขาน่าสงสาร ใช่ไหมลูก ชาตินี้ชาติเดียวลูก ชาติหน้าหนูก็เกิดเป็นคนแล้วลูกเอ้ย ชาตินี้ชาติสุดท้ายก็หนูแล้ว ทนอีกสักระยะหนึ่งอะลูกประมาณสัก10 ปีของหนูอะ10 ปีหนูทนไหวไหมล่ะ ฮะเป็นนาย ถ้า10 ปีพ่อก็70 กว่าแล้วนะใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> ฮะเป็นนาย โอ้ คนดีของพ่อ หนูจะไปไหนตามสบายหนูเลยลูก ไปกัดผ้าเล่นละ หัวใจ เจ้าทำไม ลืมพี่ ต้องมาตักมุมนี้เปลี่ยนมุม มีคนแอบมองมีใครแอบมอง